อ่าบ้านคุณอ่า คุณกิตนาเหมือนกันเนาะว่าอย่างผมนี่ก็อ่าก็ไปชมคลิปอ่าคุณร้องเพลงโอ้ร้องเพลงเพราะอืม เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณอ่าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณอ่าคุณกิตนาก็ฝากไปให้กำลังใจ เมื่อตะกี้นี่ไปบ้านน้อง อ่าน้องหยาพอมีลูกค้ามาก็เลยไม่ได้พิมพ์ อ่าขอบคุณแม่ติ๊กมากๆเด้ออ่าแม่ติ๊กก็ไปให้กำลังใจบ้านน้องหยาก็เห็นอยู่เนาะไปให้กำลังใจแล้วก็ อ่าให้กำลังใจแม่ติ๊กก็ทำอ่าทำทักทายเขาเรียกอะไรลูกค้าก็มาก็เลยไม่ได้ไปอ่า คอมเมนต์หลายเนาะก็ให้กำลังใจกันได้ไม่เป็นไรเด้อพี่น้องก็มาบ้านผมคือกันเนาะบางทีก็อ่าไม่ได้คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรเนาะขอขอบคุณพี่น้องทุกคนอ่าขอบคุณคุณกิตนาอ่าถ้าคุณกิตนายังอยู่ก็ฟังเด้อคุณกิตนาเด้อเวลาไปบ้านพี่บ้านน้องก็เอาไปทักทายพี่ๆน้องๆเลยเนาะให้กำลังใจพี่ๆน้องๆที่ว่าอ่าเขาอยู่ในบ้านแล้วก็ไปทักทายกันสักหน่อยเนาะอ่าแล้วค่อยไปให้กำลังใจบ้านพี่บ้านน้องต่อ อ่าไม่ใช่ว่าไปกดเลิฟกดไลค์ให้อ่าบ้านเจ้าภาพ แล้วก็วิ่งหนีกัน อ่าพี่ๆน้องๆเขาก็ได้ไปให้กำลังใจเด้อ ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนอ่าขอบฝากฝากบ้านน้องแนวเด้อฝากบ้านน้องแนวด้วยอ่าน้องแนวเนี่ยน้องแนวไร้สไตล์อะไรเนี่ยแหละผมก็จำภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้ดอกผมอ่านไม่ถูกผมอาศัยความจำเอาขอขอบคุณมากๆขอบคุณอ่า อ่ามือติดไมค์ก็เป็นบ้านของไมค์ติดมือก็เป็นบ้านของคุณคุณสมคิดเนาะขอขอขอบคุณมากๆอ่าขอบคุณแม่เห็นแม่ติ๊กคอมเมนต์หลังบ้านด้วยจ้าโอ้ ให้กำลังใจแม่ติ๊กก็แกไปให้กำลังใจบ้านน้องหยาก็เห็นอยู่เห็นไปให้กำลังใจอยู่เนาะขอขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณบ้านน้องหยาก็บ้านรองก็ฝากให้กำลังใจเด้อแล้วก็บ้านรักนี่ก็ วันเสาร์เนาะวันเสาร์ฝากไปกำลังใจฝากไปกำลังใจเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอันนี้จะบอกพี่บอกน้องเนาะอ่า พอดีพี่น้องก็อ่ามีปัญหากันหลายอย่างเวลาอ่าเวลาขึ้นไร่อย่างอย่างผมขึ้นไร่เนี่ย เวลาผมขึ้นไร่นี่ก็ พยายามนะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ พอดีผมมีธุระเขาโทรมาอ่าไฟแนนซ์เขาโทร อ่าบอกตรงๆนี่แหละเขาโทรมาอ่าจะไปจะไป ทำธุระอ่าอ่าเรื่องของลูกด้วยอืมไงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็ อ่าขอลงไลฟ์เท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้อ่าพอดีผมติดธุระด้วยไงก็ต้องขอ